ปฐมบทแห่งศาสนาในดินแดนประเทศไทย ประเทศไทยเปิดกว้างและให้สิทธิประชาชนในการนับถือศาสนามาตั้งแต่อดีตกาล โดยการนับถือธรรมชาติ ผีสาง นางไม้ เทวดา และบรรพบุรุษ มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ปรากฏหลักฐานราวพุทธศตวรรษที่สาม พระเจ้าอโศกมหาราชทรงส่งสมณทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนต่างๆเก้าศาสตร์ รวมถึงดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งเชื่อว่าคือดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน จนกระทั่งปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าพระพุทธศาสนาได้ประดิษฐานอย่างมั่นคงในดินแดนประเทศไทยสมัยทวาราวดี และเป็นศาสนาหลักสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบัน ในส่วนของพระพุทธรูปที่ทุกท่านเห็นอยู่องค์นี้ เป็นพระพุทธรูปศิลาปางนาคปรก ศิลปะลพบุรี แต่อย่างไรก็ดี ปรากฏหลักฐานว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้เผยแผ่มาพร้อมๆกับพระพุทธศาสนา และเป็นศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองควบคู่มากับพระพุทธศาสนา ส่วนความเชื่อดั้งเดิมก็ผสมผสานกับความเชื่อในพระพุทธศาสนา ต่อมาศาสนาอิสลาม คริสต์ ซิกข์ ได้เผยแผ่เข้ามาภายหลัง ผู้คนส่วนหนึ่งได้ยอมรับนับถือในศาสนาดังกล่าวดังปรากฏในปัจจุบัน ภาพพระโพธิสัตว์ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ คือภาพของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรศิลปะศรีวิชัย ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด เป็นภาพพระโพธิสัตว์ที่สวยงาม ที่เรียกว่าศิลปะศรีวิชัย Coachชุมชนขอขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่ในคลิปถัดไป Coachชุมชนขอขอบคุณพบกันใหม่สวัสดีค่ะ